หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
3 มีนาคม 2565 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 4.47 นะครับอยู่ที่ 1689.81 แนวรับจะเป็น 1681.84 ครับแนวต้านจะเป็นที่เดิมก็คือ 1718.55 ครับ กลับไปดูเซ็ต50นะ ให้เพื่อนๆหลายท่านที่เขารอดูอยู่ก็คือวันนี้บวก 1.69 ครับอยู่ที่ 1023.36 แนวรับจะเป็น 1015.33 ที่เดิมครับแนวต้าน 1041.37 นะครับโบรกเกอร์หลายท่านก็ให้ความเห็นว่าสัปดาห์นี้เซ็ตจะ sideway นะครับ กลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยครับตัวที่ 1 บ้านปู
บ้านปูราคา
โอ้โห
12 บาท 10 สตางค์ วันนี้บวก 80 สตางค์ค่ะ
แพงนะ <laughs> เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ 12.20 นะครับจากนั้นก็ sideway สะสมเพื่อยืนระยะแล้วก็มาปิดที่ 12.10 ไปดูราย 1 นาที จะเห็นว่ามีแท่งใหญ่เข้าเก็บแล้วก็มีแท่งเล็กทยอยขายออกทำกำไรด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นต้านสำคัญตรง 12.20 นะเพราะว่าพยายามตีกลับไปแล้วกลับไปไม่ได้นะครับ
บ้านปูเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายอยู่ที่ 7,090 ล้านบาทค่ะ
7,000 เลยเหรอ 7,000 เลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห แนวรับ 11.79 แนวต้าน 12.50 ครับถ้าทะลุได้จะเป็น 13.06 แต่ครับ
ตอนแรกพ่อบอกว่าบ้านปูอะไรนะ
พ่อบอกว่าบ้านปูพรุ่งนี้มันจะหล่น เพราะว่าถ้ามันไม่หล่นมันต้องทะลุ 12.20 มันต้องเดินทางขึ้นไปเลยถ้าดูตรงนี้ถ้าดูลูกดูตรงนี้จะเห็นว่าขึ้นไปตุ้งเสร็จแล้วปุ๊บ ก็พยายาม sideway sideway ถ้ามี volume เข้าจะทะลุตรงนี้ขึ้นไป ทะลุ 12.20 ขึ้นไปแล้วก็มี volume เข้าเก็บน้อยลงเรื่อยๆลูกเห็นไหม
ค่ะ
มันจะตีค่าได้เลยว่าพรุ่งนี้ ถ้ามันยืนไม่ได้มันจะหล่น พ่อมองแบบนี้
แล้วภาวะถ่านหินโลกมันบวกไหมคะ
ต้องไปดูนะ ต้องฝากเพื่อนๆไปดู ถ่านหินโลกด้วยนะครับว่าถ้าถ่านหินโลกมาต่อไปต่อบ้านปูก็น่าจะ ดันตัวได้ไปได้อีกนะครับ
ต้องดูลานาด้วย
ใช่ไหม โอเค
แล้ว
ลันนา AGE ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
แต่ว่าบ้านปูติดเครื่องหมาย CAXM ค่ะ
XM ปันผลหรือเปล่าเนาะ
ปันผล
ประมาณนี้เนาะแนวรับพอพูดยัง
พูดแล้วค่ะ
ตัวต่อไป CAZ
CAZ ราคา 4 บาท 74 สตางค์ วันนี้บวก 56 สตางค์ค่ะ
เดี๋ยวพออะไรดูก่อน เปิดตลาด sideway ครับ แล้วก็เป็น sideway up ค่อยๆ ทยอยเดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ 5.15 ครับ จากนั้นก็เทลงมาที่ 4.56 ใช่ไหม
ค่ะ
56 57 56 56 แล้วก็ตีกลับไปที่ 4 ปิดที่ 4.74 ครับ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่าทิ้งลงมาแล้วก็พยายาม accumulate sideways สะสม แล้วก็ดันตัวกลับขึ้นไปปิดเขียวที่ 4.74 นะครับสำหรับ CAZ
CAZ เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและไม่มีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายอยู่ที่ 930 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 4.65 ครับ แนวต้าน 4.88 ถ้าทะลุได้จะเป็น 5.15 บวกเยอะนะ ฝากเพื่อนพิจารณาด้วยนะครับ ตัวต่อไป ETC
ETC ราคา 4 บาท 30 สตางค์ วันนี้บวก 48 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้เป็นหุ้นโอ้ my god ของเรานะครับ แล้วก็ยังไม่หล่นด้วยนะครับ มา 2 สัปดาห์แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เพื่อนคนไหนที่เก็บรันเทนก็ดีใจด้วยนะครับ เปิดตลาด แท่งนี้ครับ แล้วก็ sideway สะสมเดินทางขึ้นไปเลย สูงสุดที่ 4.32 ครับ แล้วก็ทิ้งลงมาปิดที่ 4.30 ไปดูราย 1 นาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บทำให้ ETC ปิดเขียวครับ
ETC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายอยู่ที่ 695 ล้านบาทค่ะ
หลายคนคงจะสงสัยว่าหุ้น Oh my god ของเราคืออะไร หุ้น Oh my god ก็คือหุ้นที่เราใช้ indicator ในการคำนวณ แล้วก็เพื่อนในกลุ่มของเราจะเล่นได้ ในรายสัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์นะ แล้วก็สัปดาห์หนึ่ง2สัปดาห์เราก็จะสแกนหุ้นสไตล์ Oh my god ออกมาให้เพื่อนๆในกลุ่ม เราลองเทรดแล้วก็หาข้อมูลดูนะครับ
ค่ะ
แนวรับพอพูดยังแนวรับ 4.23 แนวต้าน 4.32 ก็คือสลับกันนะครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4.56 แล้วก็ 4.60 ขอโทษครับ 4.60 ก็คือจุดสูงสุดของเขา ถ้าเขาทะลุ 460 ได้ 4.60 ได้ก็ all time high ครับ ตัวต่อไป ICHI
ICHI ราคา 10 บาท 90 สตางค์ วันนี้บวก 50 สตางค์ค่ะ
ช่วงนี้คุณลูกเล่นของแพงนะ มันเป็นเทรนด์หุ้นราคาประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าราคานั่นมันก็ไม่มา เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็หล่นลงมาก่อนที่ 10.30 นะครับ แล้วก็ sideway สะสมเดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ 11.10 แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 10.90 ไปดูราย 1 นาทีจะเห็นว่าเขียวสลับแดงแบบนี้ก็ ICHI ก็เสี่ยงพักตัวนะครับพรุ่งนี้ก็ฝากเพื่อนพิจารณาด้วยนะครับ
ICHI เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value Area อยู่ที่ 373 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 10.79 แนวต้าน 11.10 ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น 11.30 สำหรับ ICHI ตัวต่อไป CPI
CPI ราคา 3 บาท 88 สตางค์ วันนี้บวก 30 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็เดินทางขึ้นไปเลย แล้วก็มาย่อตรงนี้น่าจะเป็น 3.66 ตรงนี้น่าจะเป็นกรอบล่างนะครับ แล้วก็เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ 3.92 แล้วหล่นลงมาปิดที่ 3.88 ครับ ไปดูราย 1 นาทีของ CPI จะเห็นว่ามีแท่งขายออกท้ายตลาดก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมนะครับสำหรับ CPI
CPI เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value Area อยู่ที่ 244 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 3.78 ครับ แนวต้าน 3.92 ถ้าทะลุได้จะเป็น 4.15 สำหรับ CPI ตัวต่อไป VPO
VPO ราคา 2 บาท 10 สตางค์ วันนี้บวก 13 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ VPO เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ 2.14 ตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญ เพราะพยายามดันตรงนี้ไปหลายครั้ง แต่ว่าไม่ทะลุเนาะ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 2.04 นี่เป็นกรอบล่างนะครับกรอบบนเป็น 2.14 แล้วก็ไซด์เวย์สะสมแล้วก็ไปปิดที่ 2.10 ครับ ไปดูราย 1 นาทีของ VPO จะเห็นว่าช่วงท้ายตลาดจะมีแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บทำให้ VPO ปิดเขียวด้วยนะครับ
VPO เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value Area อยู่ที่ 213 ล้านบาทค่ะ
จริงเหรอพ่อนึกว่า VPO เป็นหุ้นเกี่ยวกับก่อสร้าง แนวรับ 2.01 ครับ ถ้าหลุดก็คือออกนะ แนวต้าน 2.14 ครับ ก็คือตรงนี้แหละ ถ้าเขาทะลุ 2.14 ได้จะเป็น 2.25 ครับสำหรับ VPO
แต่ว่า VPO ติดเครื่องหมาย CAXM ค่ะ
มีปันผลไหม
ปันผลวันที่ 7 ค่ะ
ใช่ไหม โอเค ตัวต่อไปก็คือ Peace
พีซราคา6บาท20 สตางค์วันนี้บวก45 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับหล่นลงมาที่ 5.54 จากนั้นก็ sideway สะสม sideway up นะครับ แล้วก็เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ 6.35 แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 6.20 ไปดูราย 1 นาทีจะเห็นว่ามีแท่งแดงขายออกแล้วก็แท่งเขียวค่อยๆขยับซื้อเข้า ตัวนี้เป็นหุ้นที่พ่อสนใจมากที่สุดในกลุ่มของวันนี้นะครับ แนวรับอ้าวพูดก่อน
พีซเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง
อ้าว
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 124 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 6.05 ครับ แนวต้าน 6.35 ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ก็คือ 6.35 ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของ Peace นะครับ
ค่ะ
ตัวต่อไป ASW
ASW ราคา9บาท25 สตางค์วันนี้บวก55 สตางค์ค่ะ
แพงแล้วนะเราอ่ะเปิดตลาดยังไซด์เวย์นะครับ แล้วก็เริ่มมาโดดช่วงบ่าย3โมงครับ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 9.30 แล้วหล่นลงมาปิดที่ 9.25 ครับ ไปดูราย 1 นาที แบบนี้ครับ มีแท่งเข้าเก็บตรงนี้แล้วก็เงินทุนไหลเข้าด้วยนะครับทำให้ ASW ปิดโดดด้วยเนาะแบบนี้นะ
ค่ะ ASW เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 171 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 9.11 แนวต้าน 9.30 ครับ ก็คือตรงนี้แหละนะ ถ้าทะลุได้จะเป็น 9.85 ก็คือขึ้นไปแล้วทิ้งลงมาตั้งเยอะนะครับพวกแนวต้านอะไรอยู่ข้างบน
ตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือครับ เอ้ย ไม่ใช่
ทีรับ
ทีรับพินคุณพี่เขาบอกมา
ที
ขอบพระคุณมากครับ
ทีรับราคา3บาท44 สตางค์วันนี้บวก26 สตางค์ค่ะ
เนี่ยตรงไหนล่ะลูก เปิดตลาดแท่งนี้ครับ ขึ้นไปก่อนแล้วก็เปิดโดดด้วยนะ แล้วก็หล่นลงมาที่ 3.16 ครับ จากนั้นก็สะสมเดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ 3.44 แล้วไม่หลุดด้วยนะ ไม่หล่นด้วยนะครับ ก็น่าสนใจเพราะว่าตัวนี้เป็นหุ้นติดสแกนเรามาหลายวันแล้วด้วยนะครับราย1นาทีอ้าวทำไมของพ่อเป็นแบบนี้ ราย1นาทีจะเห็นว่าตรงนี้แท่งตรงนี้นะครับ เงินทุนไหลเข้าตรงนี้ทำให้ทีรับปิดโดดด้วยนะครับ
ทีรับเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value Ready อยู่ที่ 152 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 3.35 แนวต้าน all time high ก็คือจุดสูงสุดของเขาอยู่ที่ 3.44 นี่แหละครับ
แต่ว่าทีรับติดเครื่องหมาย CAXM ค่ะ
พ่อทะแม่งว่ามันมีหุ้นเกี่ยวกับ อาหารอุตสาหกรรมอาหารมันติดสแกนเรามาหลายตัวอยู่นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับเพราะว่าภาวะสงครามอาหารก็จะมา <laughs> ทองคำก็จะมา
ทองคำนึกถึง
ถ่านหินก็จะมาน้ำมันก็จะมา
ทองคำนึกถึง GBX เลย น้ำมันนึกถึง Alpha X
จริงเหรอ
ใช่
เอาไฟมันเป็นน้ำมันนะ
มันเป็นน้ำมันปาล์มดิบ
อ๋อพลังงานทดแทนมันต้องนึกถึง
อะไรสักอย่าง
C-Oil ลูก C-Oil IRPC อย่างเงี้ย
โอเค
ตัวต่อไป AKP
AKP ราคา2บาท98สตางค์วันนี้ติดลบ14สตางค์ค่ะ
เฮ้ยตัวนี้มันติดสแกนเรามาหลายรอบแล้วใช่ไหมน่าจะเสี่ยงหล่นพักตัวด้วยนะเนี่ยเปิดตลาดแท่งนี้ครับหล่นก่อนนะที่รอบแรกที่ 2.92 ครับจากนั้นก็ไซด์เวย์สะสมเพื่อที่จะดันกลับไม่ได้ก็หล่นอีกรอบหนึ่งที่ 2.86 ตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญเพราะว่าไม่หลุดนะครับแล้วก็ตีกลับขึ้นไปปิดเขียวที่ 2.98 ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่า AKP พยายามจะยืนระยะตรงนี้ให้ได้นะครับแล้วก็กลับขึ้นไปปิดเขียวนะครับก็น่าลุ้นว่าจะ ตีกลับไปไหมนะครับสำหรับ AKP
AKP เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ จัดการวัสดุเหลือใช้อุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 76 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 2.92 2.92 ก็น่าจะประมาณแถวนี้แหละเนี่ยตรงนี้แท่งนี้ ทำไมแนวรับมันสั้นเพราะว่ามันหล่นลงมาเยอะแล้วนะคะ หล่นลงมาถ้าหล่นไปอีกก็ไม่น่าเล่นแหละนะครับ
ถ้าหุ้นมันจะไปมันไม่หล่น
มันต้องตีกลับ มันไม่หล่นนะครับก็แนวรับ 2.92 ครับแนวต้าน 3.08 ถ้าหลุดแนวรับตรงนี้ก็ควรออกเลยนะครับเพื่อนๆฝากดูด้วยนะครับ พอดูถึงไหนละ
ถ้าทะลุได้
ถ้าทะลุได้ตอนนี้ 3.16 ใช่ไหม
ค่ะ
3.08 3.16 ถ้าทะลุได้จะเป็น 3.14 ครับ ก่อนที่จะไปถึง 3.16 นะสำหรับ AKP พอก็เสี่ยงว่ามันจะไซด์เวย์ยืนอยู่แถวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันบวกมาหลายรอบแล้วมันติดสแกนเรามา 3 วันแล้วใช่ไหม
หนูว่ามากกว่า3นะ
มากกว่า 3 ใช่ไหมโอเคครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญก็คือธนา
ธนาราคา1บาท58สตางค์วันนี้บวก21สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ธนาก็เดินทางขึ้นไปเลย สูงสุดที่ 1.85 นะครับ แล้วก็ไม่หล่น แต่ว่าวอลลุ่มช่วงนี้น่าจะ น้อยลงไปนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่า ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บ แล้วก็ทำให้เขาปิดโดดด้วยนะครับสำหรับธนา
ธนาเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 50 ล้านบาทค่ะ
ก็ถือว่าไม่เยอะนะ สำหรับหุ้น ที่ดีดตัวขึ้นไปถึง 21 สตางค์นะก็
ค่ะ
ถือว่าไม่เยอะนะครับแนวรับ 1.73 แนวต้าน 1.93 ถ้าทะลุได้จะเป็น 2.08 ตัวสุดท้ายหุ้น warrant ติดสแกน 1 ตัวก็คือบ้านปู warrant 5
บ้านปู Warrant 5 ราคา3บาท50สตางค์วันนี้บวก22สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็เปิดโดดเลยนะที่ 3.48 แล้วก็หล่นลงมาสะสมค่อยๆเดินทางขึ้นไปหล่นลงมาอีกรอบหนึ่งที่ 3.40 ตีกลับขึ้นไปปิดที่ 3.50 ครับสำหรับบ้านปู warrant 5ไปดู ราย 1 นาทีจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บตรงนี้ทำให้บ้านปู warrant 5ปิดโดดครับ
บ้านปู Warrant 5มี Value รายได้อยู่ที่288ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 3.40 แนวต้าน 3.66 ถ้า พ่อคาดกันว่าเขาจะไม่ทะลุ นะคาดกันว่าเขาจะไม่ทะลุเพราะว่า ตัวหุ้นสามัญเขาแบบพอดูแล้วมันน่าจะเสี่ยงพักตัวนะสำหรับบ้านปูนะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาแล้วก็ไปดูข้อมูลของถ่านหินโลกด้วยนะครับประกอบกันถ้าถ่านหินโลกหล่นก็ กลุ่มบ้านปูทั้งตระกูลก็หล่นแล้วบ้านปูวอลเลนซีเขาไม่ติดอ่ะ
ติดค่ะ แต่ว่าเขาบวกเยอะเกิน ก็เลยเลือกเอาตัวเดียว
อ๋อ โอเค
แต่ว่าก็สวยทั้งสองตัว
โอเคครับแล้วตัวอื่นไม่ติดแล้วอย่างพวก TCC พวก AGE
ไม่
ไม่ติดนะมันไม่มีวอลลุ่มใช่ไหม
ไม่มี value ค่ะ
แล้วมันมีตัวที่พ่อแบบ พ่ออยากให้ลูกติดแต่ลูกไม่เอาลงอ่ะมันมีอยู่ตัวหนึ่งตัวอะไรนะ
ซีวิวเหรอ
ซีวิลซีวิลตัวหนึ่งอ่ะ
แล้วก็ SSP Warrant 2
เนี่ยตอนนี้ที่พ่ออยากได้พ่อดูมันเหมือนแบบ เทรนมันได้อ่ะมันเหมือนมันจะกลับตัวทำไมลูกไม่ได้ลง
value มันน้อยอะ
เอาไม่รู้มันน้อยโอเค ครับ
มีข่าวหุ้นบิ๊กล็อตเข้า 2 ตัวก็คือโปรเอ็นจำนวน 121 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แล้วก็ SCM 70 ล้านบาท
SCM SCN หรือ SCM
M
SCM อ่ะโอเค
ค่ะ แล้วก็มีข่าวหุ้นติด Cash Balance 1 ตัวก็คือ NBC
NBC
ติด Cash Balance T1 จะหลุดวันที่ 23 มีนาคมค่ะ
วันนี้ซิ่งจัดเลย NBC นะ แล้วก็พ่อก็ติดใส่สแกนให้เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มห้องชุมชนสมาชิกของ YouTube นะครับ ก็เพื่อนก็ฝากขอบคุณเรามาด้วยนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับกับทุกท่านแล้วก็ขอบคุณหลายท่านที่คอมเมนต์มา เราก็พยายามจะปรับปรุงตัว กับข้อมูลของพวกเราให้ดีขึ้นนะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ